มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่บอกนะ
ค่ะ
เราสามคนนี้เตรียมยืนรอกันเลย
อืม ค่ะ รออะไรคะ
ค่ะ
นะคะตั้งท่ารอ
เอ่อรอใครคะ
ตั้งการ์ดตั้งการ์ด
ตั้งการ์ดรออ่าต้องพร้อมไว้นะพวกนี้เราบอก
อ๋อ
ค่ะ
แล้วว่าจะมีสองนักมวยหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่หล่อมากเป็นพี่น้องกันเชื้อสายต่างประเทศจะด้วย
อืม ค่ะ
สาวๆกรี๊ด
นะ อ่ะ
จริง
พบกันเลยดีกว่านะคะ
อืม
กับนี่เลยอองตวนและลีโอค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อ่าเชิญตรงกลางเลยค่ะยืนตรงกลางเลย
เชิญเชิญตรงกลางก็ได
อ่ามาเลยมา
้ ค่ะ
คนไหนอองตวนคนไหนลีโอ
เลย
ครับผมองตวนครับ
คะ อืม
ผมลีโอครับ
อ๋อ
อืม
นี่จะเป็นลูกครึ่งไทยหรือเปล่าคะ
เป็นคนฝรั่งเศสครับเป็นตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แท้แท
เป็นลูกครึ่ง้ใช่ครับ
เนาะ
แล้วมาอยู่เมืองไทยกี่ปีพูดไทยชัดจัง
ใช่แล้ว
มาอยู่ได้ประมาณสิบสองปีแล้วครับสิบสิบ
โอ
สิบ
สองปี
้ไม่น่าพูดชัดมากเลยเนาะนึกว่าเป็นลูกครึ่ง
สองโอเค ค่ะ
ครับ
มามาอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
อ๋อ
ก็
ก็ผมก็เก้า
ประมาณสิบเอ็ด
แล้วคือตามพ่อแม่มาหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับก็ย้ายมาทั้งครอบครัวเลยครับ
มากับครอบครัว
อื
ครับผม
ครอบครัวมาทำอะไรที่นี่อะ
ม
ค่ะ
คะ
อ่าตอนแรกก็ <clears throat> มาทำรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็
อืม
ค่ะ
ทำแต่ค่ายมวยอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้ก็เลยทำค่ายมวยเลย
ใช่ทำค่ายมวย
อ๋อแสดงว่า
ค่ะ
ครับ
สองคนนี้ก็เลยเติบโตตรงนี้ก็เลยได้ฝึกซ้อมเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
อืม
มวย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมาอยู่ไทยนานขนาดนี้เนี่ยคิดถึงบ้านเกิดตัวเองไหม
ค่ะ
ก็คิดถึงบ้างนะครับแต่พูดถึงก็อยู่เมืองไทยมากกว่าอยู่ฝรั่งเศสมาก่อนนะครับก็ก็ชินกับที่นี่มากกว่าครับ
อืม
ใช่บ้านอยู่ที่นี่
ค่ะ
อืม
แหละฮะ
ก็คือที่นี่แหละคือ
เนาะก็คือ
อืม
นี่
อยู่ที่
ที่นี่
บ้าน
คือบ้าน
นี่แหละ
คือบ้านใช่
เนาะ
แล้วใช่
ครับ
อืม
ก็คือเป็นบ้าน
ค่ะ
เนาะเออ
เออ
อืม
ดีจุง
แล้วยังไงไปไงมาไงถึงแบบว่ามาเล่นมวย คือแบบว่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นคนไทยอะมวยไทย
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็เห็นว่าเออหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาชาวต่างชาติก็ให้ความแบบสนใจมากอะไร
เออ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ครับ
มันมีแบบเสน่ห์ตรงไหนที่ทำให้เราชอบ
อืม
อืม
เสน่ห์ตรงไหนมวยไทยเหรอฮะมวยไทย
ใช
ค่ะ
ก็
่
เอ่อเราคิดว่ากีฬามวยมันก็เป็นกีฬาลูกผู้ชายนะฮะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะก็รู้สึกว่ามันดูแลตัวเองได้แล้วก็มันสอนให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม อือ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
หือ
ฝึกมาเท่าไหร่ละคะมวยไทยศิลปะมวยไทยกี่ปี
ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับ
ครับ
โอ
เจ็ดแปดปี
ครับ
้
เท่าๆกับการที่มาอยู่เมืองไทยเลยทีเดียว
ผม ใช่ครับ
เออ
เออ คือมัน
พอๆกันเลย
เท่ากับฝึก
ตั้งแต่เด็ก
ซึมซับ
ตั้งแต่เล็ก
เลย
ตั้งแต่เด็กเลยครับใช่
ใช่
ตั้งแต่ตัวเท่านี้
ค่ะ
เออเอ้ย
ๆว้าย
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเค โอเคตั้งแต่ตัวเท่า
เล็กไป
เออ
นี้มา
อ่ะอันนั้น
ใช
โต
อ่ะ
่
อืมเหรอ
อืม
แล้วเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าชื่ออองทวนกับลีโอเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าถ้าจะให้ตั้งชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยจะตั้งชื่อตัวเองว่าอะไร
เออ
ก็ที่จริงแล้วก็ไม่อยากให้ตั้งนะเพราะว่าพ่อแม่เขาให้ชื่ออันนี้มา
อ่
เอ
ก็
า
อเอาส
เข้าใจไหมเข้า
ใช่
ิ
ต่อยพี่ปอนเลยดีกว่าพูดแบบเนี้ย
ใจหรือเปล่าเขาพูดนี่หมายความว่าอะไร
ต่อยกันเลยดีกว่า
เออ
ถามถามไม่ได้จะมาให้ไปเปลี่ยนจริง
อ่ะถ้าแบบแบบจินตนาการนึก imagine
ที่จริงก็ไม่เคยคิดนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือที่จริงพ่อแม่ก็ตั้งชื่อนี้มาก็เลยแบบ
อ่ะแล้วเคยชอบชื่อไหนมาแบบฟังชื่อไทยแล้วชอบ
เออชื่อไทยอ่ะ
ไม่
สมชาย
ๆมน
บุญสมู
น
แล้วชื่อแล้วแล้วชื่อไหนดูดีอ่ะถ้าต้องเป็นคนไทยชื่อไหนดูดี
เปล่งในเปล่งกับในปลั่งก็ดีนะ
อะไรนะ
ชื่อไหนดูดีถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
อ๋อ ก็เนี่ยถึงถามไง
เออ ก็นี่ไงตอนที่ปอนบอกก็เปล่งปังนะ
อ๋อ น้องเปล่งกับน้องปลัง
เปล่งกับปลัง
อืมใช่เลยครับชื่อมันใช่เลยครับ
อ่าถามหน่อยว่ามาอยู่เมืองไทยนานขนาดนี้เนี่ยต้องมีสาวๆ มีแฟนเป็นคนไทยหรือเปล่าถึงพูดไทยชัดขนาดนี้
เออ
อืมก็คิดว่ามีหรือยังฮะ
เออเอาสิ
อ่า มีหรือยังมีหรือยัง
ถามชื่อไทยไม่ไม่
ยังไม่มีครับยังไม่มี
ยัง
ยังไม่มีเลย
ครับยัง
ไม่มี
เหรอทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่มีครับ
อ่ะแล้ว
มีมีเพื่อนสนิท
แล้วเพื่อนส่วนใหญ่เป็นเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยคะ
แม่
ก็คนไทยครับ
คนไทย
ก็ส่วนก็มีทั้งสองครับเพราะว่าเพื่อนจากเมืองนอกก็มาอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกัน
อืม
เอ
ครับ
อื
อ่าครับผม
อ
มแล้วสเปคสาวๆเป็นแบบไหนคะ
ก็ผู้หญิงอ่ะเออ
เออ
แค่ผู้หญิงแบบไหนก็ได้หมดมา
ขอให้เป็นผู้หญิง
ขอเป็นผู้หญิงจบ
ขอให้เป็นผู้หญิง
ขอเป็นผู้หญิงก็พอ
อย่าได้มาถามว่าต้องอะไรยังไงได้หมด
เออแค่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ง่ายๆขอเป็นผู้หญิง
แกเป็นผู้หญิงยังไงก็ได้ครับ
เอ
ถ้า
ขอให้เป็นผู้หญิงครับ
อ
ถ้ารักเดี๋ยวก็ชอบชอบไปเองอะ
แรงตรงนี้
อ่า
นี
อ
ครับ
่แต่
เออ
ครับ
ว่าเขา
ื
ผม
ชอบ
ม
เขาเขา
ไปเ
ค่ะ
เขาเก๋
อง
อืม
ไก่นะนี่ถือว่าเขาเป็นแบบคล้ายๆกับว่าคนต่างชาติที่มาอยู่
อืม
ค่ะ
เมืองไทยแล้วก็รักศิลปะมวยไทย
อืมใช
ใช
อ่ามา
่
่
พูดถึงเรื่องของศิลปะมวยไทยบ้างเห็น
อืม
ค่ะ
ขึ้นไปอะไรนะเวที
ครับ
เวทีไทยไฟท์ครับ
ไทยไฟท์
เออไทยไฟท์เออยังไง
ไทยไฟท์
ถือว่าเป็นเวทีใหญ่
ตรงนี้
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ครับก็ก็ก็ดีนะครับเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนก็ชกมวยมานานพอสมควรแล้วตอนนี้ก็มีโอกาสได้อ่าทำงานกับไทยไฟท์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
เออ
อือ
อ
เออเนาะ
หือ
ครับผม
ืม
เนาะอะตายแล้วเขาให้ข้ามพอเราถามไทยไฟท์ทางนี้เขาอยากรู้เรื่องเรื่องผู้หญิงต่อ
ค่ะ เออเออเอออยากรู้เรื่องอะไรคะ
ทีมงานเรา
เออ
พยายามจะจี้ถามเกี่ยวกับ
ค่ะ
จี
เรื่องผู้หญิงพยายามจะ
้อืม
ว่า
จี้ให้เรา
อ่า
ตอกย้ำเข้าไปอีกนะว่า
ค่ะ
ถ้าเลือกเนี่ยเออสาวๆเนี่ย
เออ ครับ
อย่างสมมติเมื่อกี้บอกสเปคไม่พออะถ้าสามคนคุณแนนนี่นะคะ
ค่ะ
อืม
คุณแนนคุณเม
อ้าว
ครับ
ย์
ก็ก็สวยทุกคนน่ะเลือกยากนะสวยทุกคน
คุณปอน เอ
อ่
แล้วแล้วถ้าเลือกคน
อ
า
หนึ่งอีกสองคนจะน้อยใจหรือเปล่า
เออเห็นไหม
นี่ไง
อ๋อนั่นไง
เข้าใจไหมทีมงานเห็นไหมล่ะเออพยายามอยากจะรู้
เอ อ
ขอขอเลือกทั้ง
จริงๆนะ
จะมาให้เลือก
สามคนแล้วกัน
เออเห็นไหม
ได้ยังไง
เออ
เลือกสามคนก็ตอบคำถามดีนะ
เออ เพราะเขาก็บอกแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอะเอาหมด
เอาหมดเออนะ
ไม่ได้บอกว่าเอาหมดบอกว่าชอบหมดอ่
อ๋อชอบหมดโอเคใช้คำผิดไปนิ
ชอบหมด
า
ดนึง
ชอบหมดชอบ
เออเขาก็ตอบ
พูดเรื่อง
หมด
ครับผม
อาหารดีกว่า
ปลอดภัย
เอาปลอดภัย
ถ้าเกิดชาวต่างชาติมาเนี่ยเขาจะชอบอาหารไทยสองคนนี้ไม่ชอบเมนูไหนพิเศษคะ
อืม
อืม
ก็ที่จริงก็ได้หมดนะครับเพราะว่า
อีกแล้ว
ไม่ก็ที่จริงก็คือเราก็อยู่ไทยตั้งแต่เด็กนะฮะก็คือ
อืมเอาที่โปรดสิที่ชอบอ่ะ
ทานได้หมดเลยฮะ
ต้มยำกุ้ง
คนไทยยังต้องมีเมนูที่เขาชอบเลย
ผัดไทย
ถ้าข้าส่วนรีโอก็อาหารไทยก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะต้องกินอาหารฝรั่งแต่ว่าก็กินได้เกือบทุกอย่างอะ
ส้มตำ
ครับ
อ๋อนี่คือยังไม่ค่อยชอบอาหารไทย
อ่า ใช่
ใช่
ก็ชอบอาหารฝรั่งมากกว่าเพราะ
กินได้แต่ชอบอาหารฝรั่งมากกว่า
อืมอ่ะแล้วสำหรับอองตวนนะคะ
ส่วนก็ได้นะก็ได้หมดนะ
ได้หมด
แล้วอย่างนี้
ได้หมดได้หมด
สองคนนี้ยังไงเนี่ย
อ๋ออยากรู้นะเวลาอยู่
ใจง่ายใจง่ายครับ
เวลาอยู่บ้านคุณแบบว่าคุณแม่ทำอาหารฝรั่งเศสให้ทานที่บ้านหรือ
ครับ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เปล่า
ใช่
อ๋อก็
ส่วนมากถ้ากินอาหารไทยก็จะออกไปกินที่ร้าน
ใช่ ออกไปกิน
อ
อาหารครับ
ข้างนอกเองอะไรอย่างนี้
เราไปกินข้าง
ืมก็คือ
มากกว่า
นอก
ที่บ้านก็ยังอยู่กันแบบครอบครัว
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ฝรั่งเศสก็ไม่ได้
ใช
ใช่ครับ
ว่าแบบว่า
่
ไข่เจียวแกงไตปลาอะไรก็ไม่ใช
ไม่เขา
เพราะเขา
่นะ
เขาฝรั่งเศสแท้ๆเพียงแต่ว่าเขา
ฝรั่งเศสแท้ไง
เออ
มาอิงกับศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย
อะไรอ่ะ อาหารฝรั่งเศสอะไรที่แบบว่าเลิศที่อยากจะแนะนำสมมติว่าเป็นคนไทยแล้วไม่เคยกินอาหารฝรั่งเศสแล้วเนี่ยคุณต้องลองจานนี้อะไรเงี้ยแนะนำ
เออเออเออ เออเออเออ เออให้แนะน
กินอะไรดีอาหารฝรั่งเศสอ่ะ จะมี filet mignon ก็อร่อยเหมือนกันนะ
ฟิเลมินยอง
เออ
ฟิเลมิยองก็
อืมเป็นยังไงคะ
เออ
เป็นปลา
ก็เป็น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 เนื้อใช่
จะเป็นเนื้อใช่จะเป็นเนื้อเป็นคล้ายๆสเต็กอะครับ
โอ
อื
อะไรประมาณนั้น
อ๋อ โอ
ม
โอเคก็แลก
เคไปสั่ง
อืม
เปลี่ยน
เลย
ครับ
วัฒนธรรมกันอะมาเข้าเรื่องมวยมาดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ชวนเข้ามาถามแต่เรื่องสาวๆถึงเรื่องอะไร
เออ
ค่ะ
มาดูศิลปะการแบบว่าป้องกันตัวมวยไทยดี
อืม
เออ
กว่านะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวนะเกี่ยวกับเออเขาเรียกว่ามวยไทย
ค่ะ
ครับ
นะที่เขาเรียนร่ำเรียนมาใช่ไหม
ใช่
อืม
ค่
เออ
แต่ก่อนจะเข้า
ะ
อืม
มวยถามหน่อยดีกว่าว่าอยากจะคลุกวงในกับใครนักมวยมีให้เลือกมีให้
อืม อ่าอ๋ออ่ะนักมวยอ่ะ
นี่อ่ะ
ใช่ไหม
เข้ามานักมวย
นักกีฬานักกีฬา
นักกีฬามวย
นักกีฬา
อืม
อ่ะ
นักกีฬาครับ
นักกีฬา
อ่ะ
นักกีฬามวยไหนดูซิมีใครบ้าง
เปิดมาละโอ้โห
นี
โอ้โห
่
หนักใจเหมือนกันน่าจะเลือก
ไอ
มวยตรงไหนเนี่ยด้าน
ใครเนี่ย
ไอ
นักกีฬา
ซ้ายเนี่ย
ไอที่บอกว่าได้หมดเมื่อกี้คือ ออกมาแล้ว
อย่างนี้ก็ผู้หญิงนะเขาก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะน้องตุ้มน้อง
อันนี้
เมื่อ
ตุ้ม
รู้จักไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่น่าตอบเลยว่าได้หมด
รู้จักรู้จักอันนี้อันนี้น้องตุ้มกับไอ้
เขาก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแล้วนะ
วีนัส
เออ
อันนี้เกี่ยวกับมวยไทยและอันนี้ล่ะ
ครับ
นักกีฬา
เทนนิส
วีนัส
วีนัส
วีนัสอันนี้เทนนิส
เออเลือกใครเลือกใครเขาให้เลือก
เลือกใครถ้าเกิดให้
ก็ก็
อ่า
จะต้อง
หนักใจเหมือนกันนะเพราะว่าคนนี้ถ้าเลือกเขาเขาก็เขาก็เตะหนักอีกคนนึงเขาก็เขาก็ตบสลบแน่
ฟาดอ่ะ
ก็
ครับ
เออ
แต่ว่ายังไงก็เลือกคนไทยอยู่แล้วก็เลือกน้องตุ้มดีกว่านะ
โอ้โห
เออ
อ่า
อ่ะเอาตัวนะคะ
ผมเลือกสามคนนี้ไปแล้วน่าจะพอแล้วฮะ
โอ้ยตายตายตาย
เออเออเออจริงจริงอ่ะพูดถึงการชกมวยบ้าง
พอก่อน อืม
ครับผม
ที่เมื่อกี้จะพูด
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
อันนิดนึงเผื่อไหนๆมาแล้วให้เออให้นึง
ให้โชว์เหรอ
ให้
ให้โชว์
โชว์นิดหน่อย
โชว์
ให้โชว์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่าน
ศิลปะ
อืม
ไม่รู้อะไรมาแบบมาเรามาอะไร
มายืนหล่อๆให้เฉยหรือเปล่า
ไม่เคยดูว่าอะไรไทยฟงไทยไฟ
ให้สอนดีกว่าวิธี
ครับ
เออ
การป้องกันตัวง่ายๆสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ใช่
ครับผมได้อ่ะ
อ่า สอนด้วยโชว์ด้วยอ่ะมี
ค่ะ
ได้
อะไรบ้าง
อย่าให้โชว์ก่อนหรือสอนหรือสอนก่อน
แล้วแต่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์
อืม
เดี๋ยว
สอนอ่ะ
ให้ดูก่อนนะ
โชว์ก่อนแล้วกันอ่ะ
โชว์ให้ดูก่อน
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่
อ่าโอเค
โชว์ก่อน แต่โชว์ก็ต้องถอดเสื้อครับลีโอครับ
อุ้ย
ผมโชว์ไม่ถอนเหรอ
มาอ๋ออ๋อเหรอ
ถอด
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
เลย
เอาจะถอด
เออ นี่เอ้
เว้ ยเออ
ย วูบวิววูบวิวนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงล่ะอ้าวแล้วเราจะให้ใครมาเป็นเออ
นี่ไงเป้าล่อเป้าล่อ
อุ้ยใครดีเอานี่แหละตะกล้องเรามาเลยมาเลยมาเลยขอหน่อย
เอาตากล้องเรามาละกัน จะให้เราก็ไม่ไหวนะก็ต้องเป็นตากล้องละกัน
เราไม่ไหว
มามานะนน
ตายแล้วนี่
เราจะไปหลบตรงไหนดีอะพี่เมย์พี่ปอน
เราอยู่เป็นกำลังใจให้
อ่าอยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ
จะไม่โดนลูกหลงใช่ไหมคะ
ปอนไอ้ลงรถพยาบาลเบอร์อะไร
<laughs>
โอ้ยนันนูโอเคพี่เมย์นันนูโอเค
เหรอเอาจริงป่ะเออเออ
เอาแบบเบาๆก่อนสักสอง
อย่าพลาดมา
เขาเป็นนักมวย
สามครั้ง
ทางนี้ก็พอ
เก่าเขาเป็นนักมวยเก่า
โหนี่เบาๆอ่ะเนี่ย
ยังยังยังอันนี้ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่
โอ้
โอ้ย
อ๋อ
น้องโ
โอ๊ย
อ๋อ
โอ
ถไม่ไหว
้ ไม่ไหว
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าขอสิบไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ไหว โอ
นี่ขนาด้เบานะเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะคะ
เออโถ
อ่า
ขอบคุณนนูมากค
ขอบคุณค่
เห็นตัว
ะ
ขอบคุณ
ะ
เล็กแบบนี้แต่ว่าแรงนี่แบบ
ครับ
ใช
ไม่เบา
่
ใช่ใช
โอ้อัน่นี้คือเป็น
ครับ
basic เลยใช่ไหมที่เตะเมื่อกี้
ไม่ไม่นี่ก็คือเราก็เตะเป็นการเตะเวลาชกอะไรอย่างนี้เราก็ต้อง
อือหือ
อ่า
ซ้อมแบบนี้ฮะส่วนเวลาเราจะ
อย่างนี้แบบว่าซ้อมกับต้นกล้วยเหมือนในหนังปะคะ
อันนั้นเวอร์ไปแล้วครับยังยัง
ต้นกล้วยหักไหม ไม่มี
นั่นยัง
ไม่ใช่
ใช่ไหม
อ่ะสอนนิดนึงแล้วกันอะป้องกันตัวอะไรนิดนึงก็ได้ไหนๆก็รายการเรา
ครับผม อ่า เริ่มก็ต้องจะต้องตั้งการ์ดก่อน
อืม
อ่าอย่างนี้อืม โอเค
อืม แล้วไงคะ
ตั้งใจหน่อยเทพโ
อุ้ย
ตั้ง
ห
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออเออ
อยู่
เดี๋ยวโดน
เออไม่
เออเออไง
ต่อย
ตั้งใจเลยครับ
ล่ะ
ฉันกลัวโดนต่อยอ่ะ
เนี่ย
ตั้งใจหน่อยแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยเรียนเบสิก
อ่ะ อย่างนี้แล้วไงต่อ
เออ
แล้วก็หนึ่งเย็บ
คือต้อง
เย็บ
ซ้าย
เย็บซ้าย
กลับมาก็ต่อยขวา
อืม
แล้วก็ต่อยขวา
อ่า
อ่า
หนึ่งสอง อ่าแล้วก็ฟันศอก
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเรียนมาเคยเคยนี่อ๋อ
เคยเรียนนิดหน่อย
เออเคยเรียนเหรอ
นี่ขนาดเคยเรียน
ว้าย แรงอ่ะเอา
เป็นไงล่ะ
อ๋อ
สองคนทำไปหน่อยได้ไหม
เห็นไหมล่ะ
โดนแยบทาง <laughs> ทางคำพูด
อ่าอ่าต่อครับต่อครับอ่าเอาใหม่ครับเย็บ
หนึ่ง สอง
สองอ่าท่าต่อไปก็จะต้องเป็นศอก
อืม
ศอกขวา
ฟันศอกโอ้ระวังศอกเพื่อน <laughs> อ่า
อ่ะ
แค่นี้ก่อนก็ได้หนึ่ง
ครับผม หนึ่งสองแล้วก็ศอก
สอง
เออแค่
อ่า
เฮ้ยเขา
นี้เอง
ลองดูใหม่ครับ
มีจังหวะอย่างเงี้ยแบบหนึ่งสอง อย่างเงี้ย
เออ
โอ้นี่ไง
อ่ะ คุณปอนโชว์เดี่ยวดิอ่ะคุณปอน
ไม่ใช่คือพวกฉันเขาเวลาเขาสอนนะเขาทำอย่างหนึ่งสองแล้วก็สามแต่เวลาเขาทำเขาแบบ
อ่ะ
นี่นี่โอ้โห
อ่าเปลี่ยนท่าก็ทำสิ
สุดยอดเลยครับแม่
เอออ่ะ
เออ
อ้าวสำหรับท่าไม้ตาย
ท่าไม้ตาย
ท่าไม้ตาย
ล่ะ
ถ้าไม่ตายก็ที่จริงก็ไม่มีนะเพราะว่าเราทั้งคู่ก็เป็นมวยครบเครื่องนะเป็นมวย
มีไหม
ของเมย์มีท่าไม้ตาย
ฝีมือแต่ ไหน
ยังไงคะ
โอ้โห มุกนี้
ไม่ใช่นะพี่เมย์
มุกนี้ครับ
เอาไม่ใช่นะมุกนี้
เออ
ไม่ใช่ละ
ไม่ได้ละไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
โดนทุกคน
ไม่ใช่
อ่ะยังไงท่า
อ่ะเออ
อา
ไม้ตาย
อยากรู้เพราะว่าสองคนนี้ก็แข่งกันชกกันคนละรุ่นใช่
จระเข้ฟาดหางอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ไหมคะต้องมีท่าไม้ตายดิ
ผมรุ่น ผมก็รุ่นห้าสิบเก้าส่วนอองทวนก็
องตนก็เจ็ดสิบสองกิโลแต่อย่างที่บอกนะคือเราก็เป็นมวยครบเครื่องคือจะดูจังหวะคู่ต่อสู้
เจ็ดสิบสอง
อ
มากกว่านะคือจะใช้ได้
อ่า
ืม
หมดมาเท้าเข่าศอก
ยกอย่างอย่างเด็ดที่สุดที่แบบเขาโดนของเราแล้วแบบน็อกอะอะท่าไหน
เด็ดที่ เด็ดที่สุดเหรอก็ส่วนมากจะเป็นจะเป็นเหลี่ยมจะหักล้มนะก็จะไม่มีลูกนอกจากโชว์ศิลปะให้สวยงาม
อืม เหลี่ยม
อ๋อ
มากกว่า
ใช่
โชว์ศิลปะให้สวยงาม
ครับผมเพราะว่าที่จริงมวยไทยก็อันตรายทุกลูกนะหมัดเท้าเข่าศอกก็มันแล้วแต่
ค่ะ
อืม
จังหวะมากกว่า
อืม
อ๋อแล้วแต่แต่ว่าโชว์โชว์ให้สักสักคนละท่าได้ไหมอ่านิดนึง
ค่ะ อ่า
เพราะว่าถ้าจะหักล้มใครดีจะดีเหรออยาก
ไม่ไม่ไม่เอากันเอง
กันเองดีไหม
เออ
เนาะ
อุ้ยอย่าเลยไม่ต้องก็ได้
กันเองดีกว่า
กันเอง
เอาเอาแค่โชว์คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่า
อ่าอ่าอ่า
อืม
สวยๆให้
คนเดียวหักล้มตัวเองนะอย่างนี้เราก็ล้มเองเหรอ
เอาไม่ไม่
เอาแบบ
ใช่
ท่าอะไรก็ได้
แทงเข่า
เหรอ
สวยๆท่าทำท่าสวยๆนิดนึง
ก็ได้เอาแบบแทงเข่าก็ได้
ทำสวยๆอ่ะ
โชว์ดูกล้องเออนิดนึงเออแค่นั้นแหละเออ
โชว์โชว์
เออ
นี
โอเค
มวย่ไทยนี่มันแบบ
เยี่ยมครับ
อ่ะ อีกอีก
อองตวนอองตวนโชว์
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เข่าขวาใช่ไหมขอเข่าซ้ายแล้วกัน
อองอองตวน อ่ะ เออ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
นี่
เออจังหวะด
นี่
เออี
นี่
ทำไมคือแบบมวยไทยเขามีแบบ
เออ
feel ไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะเป็นจังหวะของ
อืม
โอ้ย
เขาซึ่งเก๋
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่นี่
โอ้โอ้ โอ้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 
โอ้โห
โอ้โห มันนะเริ่มมัน
โอ้โห
เริ่มมันฉันเริ่มคึก
เลิ
เริ่มมัน
แล้ว
อ่า
ศ
นะกลับไปซ้อมต่อที่บ้าน
พี่พี่ทีมงาน Thaifight ก็ดูอยู่นะถ้าสนใจก็นักมวยคนใหม่นะ
ถูก
เมเฟื่อง
เนี่ย
อืมใช่
เลย
ฉันนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านทุกงาน
เอ่อ
รับหมด
ทุกงานตี
ครับ
งานตีขอให้บอก
อ่า
งานตีเอ๋ยบอกมา
ค่ะเอาล่ะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ นักมวย
ครับ
ค่ะ
สองพี่น้องนะคะ ออนทัวร์แล้วก็ลีโอมากๆค่ะ ที่มาในรายการเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สนุกมากวันนี้
ใช่ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ